หลังหมดเลย
เฮ้ย ว้าย โดน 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 โอ้ย
จะเกิดวันไหนอะ
วันที่ 4 เมษาครับ
จากกรณีเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ รีเทิร์น part 6 ได้โพสต์คลิปอุบัติเหตุรถกระบะเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์ จนฝ่ายรถจักรยานยนต์เสียหลักลงร่องเกาะกลางถนน ทำให้ผู้ขับขี่และคนนั่งซ้อนท้ายได้รับบาดเจ็บอาการสาหัส ส่วนฝ่ายรถกระบะหลังก่อเหตุก็ได้ขับหนีไปทันที พร้อมกับมีการระบุข้อความตามหาพ่อน้องออนิว ชนแล้วหนี พิกัดทุ่งกราด ชลบุรี พ่อน้องออนิวชนแล้วหนี ช่วยแชร์ ช่วยตามหา น้องบาดเจ็บหนักทั้งคู่ โดยเหตุเกิดเมื่อคืนวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมา ล่าสุดเมื่อวันที่ 6 เมษายน ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้ โดยได้พูดคุยกับผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองราย คือนายเจริญ อายุ 16 ปี และนางสาวปุณรดา อายุ 17 ปี โดยผู้ชายเป็นคนขี่ ส่วนผู้หญิงเป็นคนนั่งซ้อนท้าย ได้รับบาดเจ็บกระดูกข้อเท้าหัก และแตกละเอียด โดยนายเจริญเล่าให้ฟังว่า ในวันที่เกิดเหตุกำลังขี่รถจักรยานยนต์พาเพื่อนสาวไปทำงาน ระหว่างที่กำลังเลี้ยวกลับรถบริเวณจุดยูเทิร์น ปรากฏว่าได้มีรถกระบะตอนเดียวสีขาว จำยี่ห้อและหมายเลขทะเบียนไม่ได้ ขับมาเบียดจนเกิดการเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์ของตน จนเสียหลักตกลงไปในเกาะร่องกลางถนน จนได้รับบาดเจ็บสาหัสดังกล่าว ส่วนคู่กรณีหลังเกิดเหตุก็ไม่ได้จอดรถลงมาดู แถมยังขับหนีไปอย่างหน้าตาเฉย มุ่งหน้าไปทางศรีราชา ก่อนจะมีพลเมืองดีมาทำการช่วยเหลือดังกล่าว และอยากฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยติดตามจับกุมฝ่ายคู่กรณี ให้กลับมารับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้น เนื่องจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ทำให้กระดูกข้อเท้าแตก ซึ่งหมอระบุว่าต้องใช้เวลาในการรักษาค่อนข้างนาน และอาจเสี่ยงพิการเดินไม่ได้ นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ บริเวณถนนสุขุมวิท บ้านทุ่งกราด ฝั่งขาเข้าพัทยา หมู่ 8 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี และได้ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ซึ่งจะพบว่าเมื่อเวลา 19 นาฬิกา 53 นาที ของวันที่ 4 เมษายน รถกระบะสีขาวได้ขับแซงซ้าย ก่อนจะเปลี่ยนเลนมาทางด้านขวาอย่างกระทันหัน และไปเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์ของน้องทั้งสอง จนตกร่องเกาะกลางถนนดังกล่าว
น้องเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยวันนั้นเกิดอะไรขึ้น
วันนั้นก็กำลังไปส่งแฟนที่ทำงานครับที่ศรีราชาผมก็ออกมาจากหน้าวัดทุ่งกาดใช่ไหมครับแล้วก็ไปยูเทิร์นมา พอยูเทิร์นมาปุ๊บ ผมก็จะถึงยูเทิร์นที่สองใช่ไหมครับแล้วทีนี้ก็นึกได้ว่าลืมของแฟนมาที่บ้านก็เลยจะ ไปยูเทิร์นตรงนั้นนะครับพอยูเทิร์นเสร็จปุ๊บกระบะคันนั้นก็มาแล้วครับ
อ๋อมาเบียดเราเลยเหรอ
ใช่ครับมาเบียดเลยครับ
แล้วเขาขี่มาเร็วไหม
เขาขี่มาไม่เร็วครับพอ เขาขี่มาเบียดปุ๊บเหมือนตอนนั้นผมยังคุมรถได้อยู่ครับแล้วกระจกเขาครับมันหักมาแล้วมัน โดนตรงล้อหน้าครับ
อ๋อ
แล้วทีนี้ล้อหน้าก็เลยเสียหลักครับคุมรถไม่อยู่ครับ
คือเรา แล้วเราก็ล้มลงไปเลยในตรงเกาะกลางถูกไหม
ใช่ใช่ครับ ไม่ครับล้มไปตรงข้างทางครับรถก็ลงไปในเกาะกลางครับ
อ๋อครับ แล้วทางกระบะเนี่ยเขาได้ลงไปจอดรถมาดูเราไหม
ไม่ครับเขาไปเลยครับ
อ๋อเขาไปเลย
ใช่ใช่ครับผม
แล้วตรงนั้นมีใครเห็นเหตุการณ์บ้างไหม
มีรถที่ตามมาข้างหลังอยู่ครับเขาลงมาช่วยแล้วก็ลงมาเรียกกู้ภัยให้ครับ
อ๋อ อ๋อแล้วอยากฝากอะไรเกี่ยวกับคู่กรณีไหม
อ๋ออยากให้มารับผิดชอบครับเพราะว่า <laughs> โอ้โหก็แบบอยากให้เห็นใจบ้างครับแบบถ้าลงมาดูสักนิดหน่อยก็ยังพอว่าอันนี้เขาไม่ลงมาดูเลยครับ
คือเขาไปเลย
ใช่ครับ ถ้าเขามีความรับผิดชอบที่จะลงมาดูหน่อยก็ยังพอว่าครับยังคุยกันได้ไกล่เกลี่ยกันได้ครับ
อืม ทางที่ตำรวจบอกว่าไงบ้างครับ
เจ้าที่ตำรวจก็บอกว่าให้ไปหาหลักฐานมาครับเขาแบบให้ไปหาพวกป้ายทะเบียนมาอย่างนี้ครับเพราะว่าหลักฐานเรามันไม่พอครับ แล้วเราก็ไปตามไล่ดูตามกล้องตามที่เกิดเหตุอะครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.